อืม
มันยังบ่ฮอดมือเด้อ
โอ
ทั้ง้ให้งวดนี้ให้แน่นอน 100% ให้คือเก่าให้ออกปากกากคือเก่า
โอ
เออ
แต่ว่าหัน้ ห่างพันได้บอก
ครับ
มันบ่ฮอดมือ
บ้านได้บอกเด้
อืม
แต่ว่าแย้มออกมาน้อยหนึ่ง
อืม
มีแย้มออกมาน้อยหนึ่ง
โอ้
บอกตัวเดียวไว้ก่อน
อืม
บอกตัวเดียวเราว่าบอกตัวเดียวไว้ก่อน
อ่า
คันบอกครบนะเราว่าเรายามมันดัง
อืม
มันที่ดังโพด
อ่า
โอ้
มันดังแล้วมันที่มีปัญหาเขาว่า
เออ
โอ
หนึ่งซื้อบ่ได้
้
เออ
สองเขาอั้น
เออ
อ่า
เราบอกไว้ว่าตัวเดียวก่อนสี่ตัวเดียว
โอ
ไอ้ยา
้
โอ
<laughs> เราว่าสี่ตัวเดียวเอาไปก่อนเอาสี่ตัวเดียว
้ เอาโตเดียวโดดๆเลย
อืม
เอาตัวเดียวโดดๆแล้วว่าสี่
ตัวนี้
อื
สวดไปห้อมได้ก็ออกสี่
ม
อืม
เขียนให้เบิ่งก็ออกสี่สี่ตัวเดียวเพิ่นขอครูมันว่ามันในฮอดมือ ครูบ่ให้
อืม
อ่า
ครับครั้งนี้ก็กราบสวัสดี
อ่า
คุณพ่อครับพี่น้องเอฟซีทุกท่าน
เอาสวัสด
สวัสดี
ี
มือวันพระมือวันพระวันดีวันดีวันดี
พ่อเตี้ยครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี
กำลังฮือฮา
สวัสดีพ่อเตี้ยครับผมเนาะ
ครับผมฮือฮา
จำได้บ่พี่น้อง
ฮือฮา ฮือฮาสุดๆตอนนี้
เออ มือนั่นน่ะ
ถ้าแม่นเราออกเที่ยวนั่นก็ที่จำกันได้อยู่หั่นล่ะ
เออ 63ล่างตัวเดียวมือนั่นจำได้ว่า
อ่า อ่า
FC ครับผม
เพิ่น
เมื่อมันทำพิธีเนาะ
เออ
ไปทำพิธี
เออเน้นล่างซ้ำต่างหาก
อ่าอยู่
ออกจากปากพ่อเตี้ยนี่แหละ
ครับ
วัด
FC 63ที่ไปที่มา
โอ้ก็เห็นงามบุญเนาะ
อืม อ่า
เห็นงามไม่หลีมือนั้น
อืม
โอ
อืมแม่น
เห็นเป็นตู้ลอยลงมางามคักปะอย่าง
้
เออ
อ่า
63
63เลย
แล้วเพิ่นก็ย้ำเลยว่า63จะเอาขึ้นบนหรือล่าง
อ่า
โอ้
จะได้จับไหมจะได้บอกว่าล่างอย่างเดียว
อ่า
เออ
อ่า
จนบอกในเสียงสวรรค์พร้อม
อ่า
บอกว่าเสียงนี่คือเสียงสวรรค์
โอ
อืม
63 ล่างอย่างเดียวก็จะ
้
อืม
ได้ยินกันหมดทุกคนอยู่ตัวมื้อนั้น
อ่า ครับผมล่างอย่าง
แม่นแม่น
คนมาหน่อยแล้วบอกทำเหมือนกัน
เดียว
อืม
ปกติว่าถึงใกล้50
เออ
60อยู่ว่ะ
อ
คนถือเป็น
ื ม
คนในบ้านแห่งไปเกือบเบิดทุกคน อืมแตกอยู่หันเบิด
พระเจ้าว่าบ่ถือแต่เสาหัว
อืมแม่นแม่น
อ่า
แม่นี่ลีแหละ
อ่า ซุมไปรวมพิธีเนาะ
เออ
ผู้เจ้าของเคียงกันว่าโอ้ยบ่ได้หลายแล้วพระเจ้าใช่ไหมได้เท่าไหร่
เออ
ได้50,000
บ่หลายดอกเตี้ย
ผู้เจ้าของเคียงเมื่ออันไปอัน หลวงพ่อหลอดแล้วพาไปอันทอดเทียนนั่น
อ่า ครับ
ถามเราอยู่เสี่ยวอยู่ว่าราคาเชียงเสียงน่ะท่านบอก
อ่า
เออ
ท่านเอาค่าเชียงเสียงได้เท่านี้เดี๋ยวบ่ได้ต่อไปบ่ปากมิตรซีรี บ่เอาเลยบ
<laughs> เออ่
ค่าเชียงเสียงบ่ว่าบ่เอาหังบ่ปาก
อ
เอือ
ม
ยะตั๋วได้เท่าใดบ่
เอาครับผมยกยังไงนี่
เออเออ
เว้าดีๆได้หลายปาน
นี่งวดที่ผ่านมา
ที่ผ่านมานะ
ใด
ไป
อ่า
ครับด้วย FC ครับผมอืม
ที่มา
ที่เพิ่นไปให้
อืม
ล่างอย่างเดียว
อยู่
อ่า
ทำพิธี
เมื่อทำพิธีเปิดประตูโค้งเนาะ
ครับอืม
เปิดประตูโค้งนี่พี่น้องบ่อยากบอกว่าเลขมันจะออกล่าง 63
อ่า เออ
บ่บอกบ่บอกว่าสั่น
ปูบ่บอกได้นี่
แต่ก็ได้ยินว่าซั่น
เออ
บ่บอก
เนาะว่า
อืมบ่มันพ่อให้เด้อพ่อบ่ได้ให้เลขเด้
จะว่า ได้ยินว่าจะว่าบอกเลขเด้อ
เออ
เออ
บ่แม่นบอกเลขเด้อแต่ว่า63ลาง
เออเออ
นั่นแหละยกตัวไม้ครับผม
ความ หมายว่าจังไดว่า
เออ เออ
บ่บอกแต่ว่ามันอ่อน63ลางเพิ่นว่า
เออ
เพิ
จังเป็นจัง
อืม
่นย่านมันดัง
เออพ่อบ่ได้บอกเลขเด้อ พ่อบ่ได้บอกเด้อว่า63ดัง
ครับผม
เออฟังเออฮือห้าเลย
กำลังให้ข้างเนาะ
แต่ว่าเหลือนี่
เออ
788นี่
ครับตัวที่เหลือ
เอา
ตัวที่ยังบ่ทันออก
ได้ยินมื้อนั้นบ่788
เออ
มันว่าเอาซีใส่บอกว่า
แล้ว บ่แม่นแล้วว่ามันมีปัญหาอยู่แล้วว่ามื้อนั้น788นี่
อืม
ถ้าก้าวแรกบ่ออกระวังก้าวที่สองเต็มตีนแล้วว่า
โอ
โอ
ให้ระวั
้
้
งตัวนี้ได้ยินบ่ถามหลวงพ่อหลอดบ้างนะ
ได้ยินครับ
เออแม่นได้ยิน
ก้าวแรกไม่มาให้
คันก้าวแรกบ่มาก้าวที่สองเต็มตีน
โอ
เออ
มันที่มาแบบเดียวกับอันนี้ก็
้
ละ
แบบ60นะ
โอ
ก้าวเพ้ราะว่าดังหลายงวดนั้น
อืม
จนห้องใช่ไหมนะเพิ่น
ห้องใส่ไหม
อืม
เลยบ่ให้ออกเลย
เออ
งวดที่สองตึงเลยผู้ใดนำตึงเลยอันนี้ก็ย่านถึงกันนี่
ก้าวแรกบ่มา
ย่านว่าระวังก้าวแรกมาก้าวที่สองเต็มตีนแล้วว่าอยู่
อืม
ระวังอีซีมาเสียบ
ระวังแต่ซีมาเสียบ
ที่ไปที่มาของ
นี่
เออ
เนี่ยย่านถึงกันนี่นะ
เออ
ก็เลยเขียนไว้พี่น้อง
แต่ซี
เออ
788เพิ่นให้เนาะ
เออ
ก็เลยว่า4มาเสียบระวัง4เห็นไหมน่ะ
เออเออระวังซีมาเสียบ
ระวังซีนี่คันซีมาเสียบสีเสียบเขานี้
เออเสียบกลาง
เพราะว่าเพิ่นเห็นแต่เห็นนะเสียบเขานี่เลยนะ
โอ้
เสียบเข้ากลางบ่
พอกลางแปดตัวนึงเอาออกอยู่แปดตัวนั้นออก
โอ้
โอ
โอ
เสียบ้ซีตัวนี้โดดลงใส่เลย
โอ
แต่ว่าสองตัวนี้จังคือโต
้
เออ
มันเป็น788เนาะ
เออ
เนี่ย
แปดตัวหลังนี่ยัง
โอ้
แต่ว่าตัวกลางซุกออกนี่เลย
โอ
ครับครั้บ
โอ
เพราะได้ซุก้บักแปดออกนี่ซีลงไปยืนแทนนะ
โอ
ว่าระวังบักซีเสียบนะเพิ่นว่า
้ เออเอาระวังระวังตัวนี้ครับ FC ครับผม
ระวังบักซีเสียบนะอันตรายนะเนี่ย
โอ้ใน
เออ
ที่ไปที่มาจะเป็น 74มันบอก
ภาพในเห็นเป็น
มันมาแบบนั้นเลยใน
อืม
โอ
ภาพมัน้เพิ่นกำลังเพิ่นช่วงมันเห็นเพิ่นบ่ได้เหมือนตาเด้
ครับผม
อืม
กำลังสวดทำอย่างเพิ่นเนี่ยมันมาเลยมันลอยเข้ามาลอยเข้ามามันลอย
เนี่ย เออเออ
ตัว63เข้ามาก่อนเลยเพราะมันเป็นสองตัว 63
เออ ครับ
อืม
เพิ่นบ่ได้บอกดอกว่าลางแต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกเด้ลางแต่ว่ามือเพิ่นนั่งเฮ็ดจังซี่
ครับผมอืม
เออ
มันสิเหลียบ่กันวางเสีย
โอ
เออ้
มือผู้อันนั่งสวดอยู่กันเหลียวเห็น
เอาพี่น้อง มือ
มือมันซี่ลงซี่บ่
เออ
นั้นจะบ่ได้สัมภาษณ์เพิ่น
ซี่ลงจังซี่
เออ
เพิ่นก็มันที่ไปใส่แล้วก็ลางอย่างเดียวตัวเนาะเพิ่นก็บอกว่า 63ล้าง
โอ้
ครับ
เออ
แล้วเราก็บ่ได้ว่า36เด้อ
เออ
แม่น
บ่ได้ว่าเด้บ่ได้ว่ากลับบางเที่
บ่ได้ว่า
บ่ให้กลับ
ยเพิ่นบอกเลขบางเที่ยเพิ่นอธิว่าระวังคันว่า63ระวัง36นำเด้อระวัง63
เออ
36อันนี้บ่เน้นเลยเน้นตัวเดียวนั่น63ตัวเดียวลาง
เออ เออ พ่อบ่ได้บอกเลขนี่63ลาง
อืม
พ่อบ่ได้บอก
อืม
ปานนั่นล่ะบ่ได้บอก63ลางจักสิว่าจังได๋แล้วเนาะ
บ่ได้บอกเลข
คุณแล้ว
เออ
ครับ
อันนั้น63ล้าง
เออ
งวดนี้เพิ่นกับว่าระวังเอียงกับพ่อระวังเก้าที่สอง
ระวังซีมาเสียบ ก้าวที่สองระวังซีมาเสียบ
มันบอกความกันแต่มือคุณ
บัดนี้หลุดออกมาเหมือนเพิ่นแย่งมาตัวใดก่อนพ่อเตี้ย
แง้มสี่
ไอ้เหี้ย
นั่น
ตัวเดียวแง้มออกมาแล้วสี่ตัวเดียว
นั่น
เออ
อ่า
แต่ว่า เพิ่นบ่ให้บอก
ครับ
อ่า
แต่ว่าเห็นมาแล้วเห็นว่ากูกันลองซองแล้วเดี๋ยวนี้
เห็นคู่กันเลย
เยื่อนสู้กันแล้วเดี๋ยวนี้นะ
โอ
โอ้
แต่ว่าเพิ่
้
้
นว่าจะเฝ้าเฮ็ดจะเฝ้าทำบ่เฝ้าบอกเด้อ
โอ้โอ้ ครับ
โอ
แล้วก็ว่าสัจจะคือสัจจะสัจจะคือสัจจะคันเขาบอกไปแล้วเขาจะมันเที่ยงไปแล้วอื่น
้ อ่า
โอ
นะ
อ่าอ่า
แต่ว่าฮ้อนมือมันฮ้อนมือนั่นเขาค่อยว่ากันไหมเขาค่อยว่า
้ ครับอืมอืมเอออืม
มันพันได้ใกล้
เออ ซีแมนตัวซีมาเสียบนี่บ่
อ่า
เราต้องพิจารณาเบิ่ง
โบแน่เด้เนาะ
สีแมนบอที่ว่าเพิ่นให้ไว้แตังวดก่อน
เออซีแมนบ่ เออ
ก้าวที่หนึ่งบ่มา
เออ
ก้าวที่สองระวังเด้อ
เออ
นี่ละอันนี่ละยังของใจน้ำก้าวที่หนึ่งบ่มาก้าวที่สองระวังนะเต็มตีนแล้วว่า
อื
อ่า
มเออ
อืมนี่บ่แน่บ่แน่เด้พี่น้องเด้อ
เออ
เมื่อนั้นเขาลืมหมดเลยเนาะครับนี่นะ
ตามไว้ ครับผม
ได้ยินหมดเลย
ได้ยินครับ
ได้ยินเพราะว่าเว่าใส่ไม้เลยเมื่อนั้นนะ
เออแม่น
ได้ยินได้จำได้อยู่
ว่าคันบ่แมนก้าวแรกก้าวที่สองให้ระวัง
อ่า
เออ
พวกมันที่มาสูตรเดียวกันกับอัน60นั่นบ่คืนวาย
เออ
อืม
เพิ่นว่าก้าวที่สองเด้อระวังเด้อเพิ่นว่า
เออ แม่ออกนั่งอยู่นี่จำได้บ่
อ่า
ขั้นเก้าที่หนึ่งมันบ่ออกระวังเก้าที่สอง
อืม อืม
ซี่ไปข้างหลังมาไปได้ผมไม่ออกกันน่ะนั่งกัน
อืม
จ้องเอาแต่ตัวเดียวหันแหล้ว <laughs> เออ
มันก็ใจตัวเดียวอีหลีแล้วเนาะ
โอ
เออแม่น
้อ้าว
เออ
เมื่อความที่ว่าเขาเนี่ยกันนางฟังเลขอยู่นี่แหละ
พี่น้อง
ครับ
ว่านี่เลขล่างเนี่ยเขาว่าไปว่าประจำ63แท้เนี่ยเมื่อความที่ว่าตูคือแน่แท้เว่าได้ซ้ำนี่เลย
อ่า
เออ
มันเต็มหัวใจเลยตูคือแน่แท้บัดนี้
เออ
เออ
เขาไม่ได้กลับแต่โวยบัดนี้พอดีเลขออกแล้วโทรศัพท์บัดนี้เป็นไฟบัดโอ้
โอ้ บุญมัน
สายไหม
ลังโหเงายิวเงายิว
เออ
โอ
เมื่อวาน้ในบ้านนั้นก็มาบ้านนั้น
เออ
เออ
บ้านม่วงบ้านเส
ปาด
เออ
ก็มาขอ
โทษปาดโทษคนดังแล้วพี่น้องเอ้ยอาจารย์
อืมเออ เออ
ว่ากับว่าเพื่อกันนี่ละอย่าเฝ้าให้ปล่อยเลยเด้อเพิ่นห้ามไว้
เออ เออ
มูเจ้าอยากได้มูเจ้าไปพุ่นมือวันนั้นมือวันพระ
เออ
โอ้วันพระ
วันพระกับมือใหญ่เขาสากมืออื่นมือหือนี่ล่ะ
เออเฮ้ยนี่ละ
อืม
มือเขาปล่อย
เออวันพระใหญ่พอดี
มือเขาปล่อยผีแหละ
อืม
ที่
เออ
เอ้า โอ้วันพระเพิ่นนัดไปคือเพิ่นสิไปให้อยู่วัดพุ่น
เพิ่นไปพุ่นละพุ่นละ
อืม
เอาแต่ว่าตอนนี้
มันที่ออกใสเมียถามอยู่
เออ
วันพระนะขนาดเพิ่นไปมันที่ออกใส
เออ
เลขนะที่ออกอยู่ใสออกอยู่เนี่ย
โอ
โอ
เราบอ้กเลยยามมันที่ออกอยู่เนี่ย
เอ
เราแสดงว่ามือนั่นเพิ่นจังที่ปล่อยออกมา
อ เออ
โอ
เอ้า
เอาแต่ว่าให้ซีตัวเดียว
เออ
วิ่งซีพี่น้องรูดซี
เออ
นี่
เออ
ให้มาซีตัวเดียวก่อนโอโลเลยล่ะ
เอา อืม
เอาทางนี้ทางนั้นตั้งรอวันพระตัวจริงตัวแท้
บอกตัวเพิ่นนัดเลยล่ะ
เออ มันสิแม่นตัวมาเสียบบ่
อ่า อ่า
เพิ่งมากับโบแน่เด้เนาะเขาเนี่ยเขาบ่ฮู้จักเนาะ
อืม เออ เออเราต้องพิจารณาเอาแม่นบ่อืม
เออ อ่า
แต่ว่ามื้อนั้นเนี่ยสิบอกอันนึงอยู่ดอก
อืม
มีบอกอยู่เห็นแล้วเห็นคัก
เห็น
โอ
แล้ว
คักแล้วมันบ่
เห็นคักแล้วเดี๋ยว้มื้อนั้นสิบอกเห็นอยู่หั่นเลยล่ะเห็นอยู่หั่นเลย
เอา FC ฟังแล้วกดรอไว้
โอ
อืม
ไป้วัดมื้อนั้นล่ะ
ติ
มื้อไปพ้อกันนะ
โอ
อ่า
้
ออกมาเมียเลยอัน จอดรถหนบมืออันนั้นหนบมือล้าหนบมือล้าหลวงพ่อองค์นั้นล่ะ
เออ
เออ
ขึ้นเลยขึ้นเมืองเกิงเลยสามตู้โคโลเลย
ขึ้นเลย
สามตัวเลย
สามตัวพร้อม
สามตู้เลยเลี้ยงกันไรใช่อยู่แม่หนึ่งละบาท
โอ
โอ
ก็
้
้
เอาเงียบไปก่อนท่านเนาะแม่หนึ่งละบาทท่านเนาะก็เงียบไปท่าน
เออ อืม อืม
ขึ้นเลยขึ้นเห็นสัตว์ขึ้นมาโอ้
อืม
อ่า
อืม
เอา
มีสิทธิ์รุ่น
เออ
รอพี่น้อง
รอไว้พี่น้อง
ครับผม
FC
น่า
แต่ว่าเบื้องต้นนี่
เอานับตัวเก่า
โต๊ะต้องตัวเก่าเอาซีมาเสียบ
ตัวที่ยังไม่ให้ได้ออก
เนี่ย
นะครับตัวที่พันออกนะครับเด้อ FC ครับผม
ระวังระวังระวังซีเด้อระวัง
อืม
งวดนี้ระวังซี
เอาพอเตี้ยยกให้เนี่ย
อ่า
เห็นบ่ระวังซีเด้องวดนี้นะ
เบื้องต้นเบื้องต้นพี่น้อง
เบื้องต้นครับเบื้องต้นเอา
เอาตั้งใดก็ตั้งล่อมือ
ครับผม
วันพระ
ครับผม
เพิ่นจะประกาศอีกคือเก่าพี่น้อง
คันซีน่ะคือว่าซีน่ะก็สิคือเก่าหั่นล่ะแล้วที่บอกซีลางตัวเดียวคือเก่าหั่นล่ะ
ครับ อืม
โอ
เพราะว่าซีนี่มาลาง
้
อืมครับ
ครับครับ
อ่า
เอา FC ครับผมนะ
โอ้ย มีสิทธิ์พี่น้อง FC ที่มาลางหรือทันแรงทำไว้รอบมือ
อ่า เออ
เออ
วันพระเลย
ซีนี่มาลาง
เออ
เออ
ครับผมอืมนะ
เอาสี่มาล่างพี่น้องเนาะหาไว้
ครับผม อืม
หาไว้พี่น้อง FC
นะจังรอติดตามน้ำกันอันนี้ตามหมดเก่า
ติดตามรอไว้พี่น้องทุกช่องทางครับ
อ่า ขอบคุณพ่อเตี้ยอาจารย์เตี้ยอะไรครับ
เพราะว่าเราก็อยากให้บอกคือจังงั้น
ครับผม ครับ
อ่า
เว้ามื้อนั้นล่ะเราว่าอันคันบอกไปนะที่มีหม่องจอดบ่รถนะ
ครับ โอ
โอ
อันนั้
้
้
นเว้ากันมื้อนั้นน่ะนี่ล่ะเราจมให้นะ
เออ
เออ
เราว่าอย่าพาบอกมันบ่มีหม่องจอดรถ
โอ
เบิ่งความเห็นเจ้าของบ่ซ้ำเลยบ่มีหม่องจอดรถ
้ เออเออเออ
โอ้คือว่าบ่มีหม่องจอดรถคือเฮือนเจ้าของนี่
บ้าน
นั่นล่ะ
โอ
จอด้รถพี่น้อง
เพราะว่าเลยว่าไปบอกพุ่นเลยหม่องจอดรถหลายๆผู้รถ
โอ้
เออ
มื้อนั้นก็ได้เว้ากันอยู่ตอนบ่
แม่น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 ครับ
เออ
มื้อก็ได้เว้าเราตีย้ำตัวนี้ล่ะ
เออ
อืมอืมอืม
เอา
อยากดังใช่บ่
เออ
เห็นเจ้าของมีหม่องจอดรถหลายใช่บ่
โอ
โอ้เพิ่นว่า
เราบอกมา
้
เตี้ย
แล้วว่า
อืม
ได้แล้วว่าขนาดนั้นน่ะแต่ว่าบ่มีหม่องจอดรถเด้
โอ
เออ ต้องครับ
้
ไปเอาคุณหม่องจอดกว้างๆคุณรถ
โอ้ครับผม
อ่า ได้ทำบุญทำหยังพร้อม
แม่นแม่น
บูรณะวัดป่าเพิ่นสร้างบ่ทันแล้ว
โอ้มื้อนั้นเพิ่นก็พากันทำบุญได้มวนกันแค่สะอยู่ในผู้
เออ
อ่า
ใดพากันยิ้มเท่ากันโพบๆเนาะ
เออ
บ่แม่นได้น้อยเนาะ
อืม
ซื่นใจเบิดเตี้ยให้ก็ได้
ย้ายอัน บ้านหนองเนงก็บ่แม่นได้ผู้ละ7-8 หมื่นอยู่ว่ะ
โอ้
โอ
ผู้ละ70,000 80,000
ค้รับผม
ผู้ที่นี่ที่สิงอยู่ที่ช่วงมากคนนี้
สวงเมิด
เออ
ครับ
สวงเมิด
อืมอืม
ลูกน้องที่ขับรถให้เพิ่นก็บ่ได้60,000อยู่ว่ะ
โอ
เอ้อ
60,000บ่มีผู้น้อยเด้ผู้ละ 50,000
เออ
เออ
60,000ผู้ละ
เออแห่แสนแห่แสน
เออ
อันซุมบ่เคยลงมาวัดฉันเนี่ยได้ยินเสียง
เออ
ประกาศใช่ไหมฉันเนี่ย
เออ
ยังได้ผู้ละ5-6,000อยู่เลย
<laughs>
ยังละข้างรถนั้นว่า
เออ
เออประกาศได้ยินเสียงบักอ
เออ
โอ้กับประกาศครับคุณไว้ประกาศเราได้ยินว่าเสียงสวรรค์เอามาไม้มาจับกระบอก63ลางผู้ใดที่บ่ซื้อเท่านี้
โล
เออ
เออ
ลงทุนเท่านั้นนึงนะ
อืม
โอ
ครับ
้
อืมตัวเดียวโคโลนึงเนาะ
เอา
โอ้
ล่างแขนดีๆได้หรอกหันเนาะพี่น้องเนาะ
เออเออ
หลายคนหลายคนกับเบิดหนี่เบิดสินหรือว่าปลดหนี่ทุเล่าไปไม่แห้งยาวไป
โอ้ย มีแห้งไปหลายเติบมีแห้งไปหลายเติบหลวงพ่อ ข้ามันเพิ่นบ่มาย้ำอีกนะของเราอัน321ไปขี่เนี่ย
อ่า
เออแมนเออ
อ่า
เราให้321กัน
แมนเออเออ
อ่า
แต่ว่าพอดีอัน เราว่าพอทำพอดีพอทำว่าขึ้นว่า63ผิดใจคนละงังเลย
เออ
โอ้ยผิดใจคนหลายผมมัก
เออ
เออ
น้ำไหลดิ
เออ
เออ
มาคำหลายดีตลอด
บ่มักบ่มักบ่มักบ่ได้เพิ่นเลยอันหลวงพ่อยังหั่นล่ะผู้เพิ่นลงมาคืนที่สองเพิ่นเลยไปย้ำมา
อ่า
เออ
อ่า
36
อ่าใช่ครับ
เออ
นะ
บ่มัก63มันก็เลยให้36 เลย
ให้ 36
อ่าเออ
โอ้ อืม
เราก็เลยไปหาซื้อความ
เออ
เออ
ทีบอันแบนได้ จะคู
เออเออ
มีแฮงหลายเติบอยู่หรอก
กด กดรอกดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อครับสำหรับอาจารย์เตี้ยเนาะ
ครับผม ครับผม
จังไดเขารู้จักบ้านคือมัน
อ.เตี้ย เอานำหาแหละครับ
เอ้ยมันบ่ยากแล้วเนาะอยู่ใกล้ๆนึง
รอติดตามน้ำกัน
เออ
ในยินละว่าจะที่ไปหาอยู่แล้วท่าน
เออ
เออ
ข้อที่ว่าน่ะบ่ได้อยู่ทั้งลุมนี่จังไดก็ค่อยรู้จักบ้าน
เออ
เพิ่นมาเฮ็ดอีหยังนำเพิ่นมา
เออเพิ่นดึงมาตัว
โอ
แม่นบ่
เออเร็วเร็วเร็วมากก็เลี้ยวปั๊บเข้ามาโลด
้ เออ
จะได้เข้ามาแล้ว
มือก้อนเลขออก
อ่า
มือหนึ่ง